แล้วนะรู้รู้ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วแล้วก็ดับไปแล้ว โทษอันเกิดจากความแตกสลายของสิ่งนี้จะไม่ปรากฏ เข้าใจไหม วิธีการตรงนี้แหละที่เราจะต้องทำ เพราะฉะนั้นเมื่อรู้จักกามรู้จักกาม รู้จักโทษของสิ่งนี้รู้จักโทษ ตั้งแต่เหตุของของสิ่งนี้เหตุของกามเหล่านี้ และก็ความยึดมั่นถือมั่นในกามเหล่านี้อันเป็นโทษ ต้องรู้จักวิธีการสลัดออก เนี่ยวิธีการสลัดออกคือการกำหนดรู้นั่นแหละกำหนดรู้คือทำความรู้ความรอบรู้ในสิ่งเหล่านี้ การทำความรอบรู้ในสิ่งเหล่านี้นั่นแหละคือกำลังเขาเรียกว่า กำลังดำเนินการสลัดออก
อืม
จนรู้อย่างแจ่มแจ้งนะในในสิ่งเหล่านี้ รู้อย่างแจ่มแจ้ง เหตุเพื่อให้ความ เรียกว่าเหตุอันเป็นโทษนะคือเหตุอันเป็นตัวที่จะสร้างโทษให้นะไม่ปรากฏ แม้สิ่งนี้จะยังแตกสลายอยู่เหมือนเดิม ก็ไม่เป็นโทษหมายความว่าไม่ได้รับโทษในโทษนั้นๆอย่างเงี้ย
จริงเรายอม
วิธีการเหล่านี้แหละจะสามารถสลัดออกได้
เราก็ยอมรับว่าทุกอย่างเป็นสังขตธรรม
ใช่
เท่านั้นเองนะฮะ
อ่า
เพราะมันก็ต้อง รู้ว่าเป็นสังขธรรมว่ามันก็ต้อง มีความแปรปรวนมีเสื่อมแก้วมันก็ต้องแตกอะไร